สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนครับวันนี้มาเจอกันในรายวิชาสุขศึกษาครับเรื่องที่คุณครูจะสอนวันนี้เป็นเรื่องของชีวิตปลอดภัยครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ หนึ่งครับ ประเภทของยาครับ ซึ่งยาที่ใช้ในปัจจุบันมีอยู่หลายชนิดครับ แบ่งออกเป็นห้าประเภทนะครับมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งเลยครับยาแผนปัจจุบัน เป็นยารักษาโรคแผนปัจจุบันที่ผลิตขึ้นในลักษณะต่างๆเช่นครับ ยาเม็ดยาแคปซูลยาน้ำเป็นต้นครับ และบรรจุอยู่ใน ภาชนะที่ปิดผนึกไว้ มีฉลากที่ระบุชื่อยานะครับสรรพคุณวิธีใช้ วันหมดอายุ ข้อที่สองครับ ยาแผนโบราณเป็นยาที่ใช้รักษาโรค แผนโบราณนะครับยาชนิดนี้ต้องขึ้นทะเบียนเป็นตำรับยาแผนโบราณอย่างถูกต้อง เช่น ยาเขียวหอมยากวาดลิ้นนะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ ยาสามัญประจำบ้านก็คือยาตำรับยาหลวงนะครับ มีทั้งเป็นยาแผนปัจจุบันเช่นยาเม็ด พาราเซตามอลและยาแผนโบราณนะครับเช่นยาหอมยานัดเป็นต้นครับ ข้อที่สี่เลยครับ ยาอันตรายส่วนใหญ่เป็นยาที่ใช้ในการรักษาโรคปัจจุบันนะครับที่ขวดหรือกล่องใส่ยาจะเขียนคำว่ายาอันตราย ซึ่งต้องใช้ภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกรนะครับ เช่นยานอนหลับ ยาแก้อาเจียนนะครับ ห้าครับ ยาสมุนไพรนะครับเป็นยาที่ใช้จากพืช หรือสัตว์ หรือแร่ธาตุนะครับ ยาที่ได้จากพืชเช่น ว่านหางจระเข้ใบมะขาม ยาที่ได้จากสัตว์เช่น ดีหมีนะครับ ยาที่ได้จากแร่ธาตุเช่น ดินประสิวกำมะถัน เป็นต้นครับ เดี๋ยวดูต่อไปเลยครับ สองครับหลักการใช้ยาครับในข้อที่สองในชีวิตประจำวัน เมื่อเกิดการเจ็บป่วยแล้วสามารถรักษาการเจ็บป่วยได้หลายวิธีครับ วิธีที่สำคัญอีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้ยาเพื่อรักษาการเจ็บป่วย ยาที่เรานำมาใช้นั้นมีอยู่หลายชนิดนะครับบางชนิดเราอาจหาซื้อได้แต่มีอีกยาอีกชนิดหนึ่งที่ต้องซื้อตามใบสั่งยาของแพทย์เท่านั้นครับเพราะยาเหล่านี้เป็นยาอันตรายครับ ดังนั้นก่อนใช้ยาเราจึงควรทราบถึงหลักการใช้ยาที่ถูกต้องครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูใบงานครับ ฟังคำชี้แจงครับใบงานครับให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่ง ยาแผนปัจจุบันคือนักเรียนตอบมาครับ ข้อที่สองครับ ยาแผนโบราณคือ ตอบมาเช่นเดียวกันครับ ต่อไปดูข้อที่สามครับจงยกตัวอย่างยาสามัญประจำบ้านมาห้าชนิดครับ ให้นักเรียนตอบมาครับห้าชนิดขึ้นไปก็ได้นะครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานและดูแลสุขภาพตัวเองให้ แข็งแรงสมบูรณ์ครับแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ